สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หนูยักษ์แอฟริกันชื่อว่าโรนินค้นหากับระเบิดพบแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้า ลูก และระเบิดด้านอีก สิบห้า ลูก นับตั้งแต่เริ่มออกปฏิบัติการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามการเปิดเผยของอาโปโป องค์กรการกุศล ซึ่งเป็นผู้ฝึกเจ้าโรนินค้นหาระเบิด ทำให้กลายเป็นหนูตัวแรกของโลกที่หากับระเบิดได้เกิน หนึ่งร้อย ลูก สงครามทางการเมืองในกัมพูชา ซึ่งดำเนินมานานกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนจะสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้ประเทศแห่งนี้เต็มไปด้วยกับระเบิดและระเบิดด้านที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินหลายล้านลูก Guinness World Record ระบุว่างานอันแสนสำคัญของเจ้าโรนินช่วยสร้างความแตกต่างที่แท้จริงให้แก่ผู้คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว ว่าจะก้าวพลาดไปเหยียบกับระเบิดระหว่างใช้ชีวิตในแต่ละวัน และนั่นอาจเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา องค์กรอาโปโปซึ่งมีสำนักงานอยู่ในแทนซาเนีย มีหนูในสังกัดอยู่ หนึ่งร้อยสี่ ตัว โดยพวกเขาเรียกพวกมันว่า Hero Rat หนูเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนให้ดมสารเคมีที่พบในกับระเบิดและอาวุธอื่นๆ ที่ถูกทิ้งเอาไว้ในสนามรบ เนื่องจากพวกมันมีขนาดเล็กและน้ำหนักไม่มากพอกระตุ้นการทำงานของกับระเบิด หนูเหล่านี้สามารถตรวจสอบพื้นที่เทียบเท่าสนามเทนนิสได้ภายในเวลา สามสิบ นาที ในขณะที่มนุษย์หนึ่งคนใช้เครื่องตรวจโลหะต้องใช้เวลาถึง สี่ วันในการตรวจสอบพื้นที่ขนาดเท่ากัน และพวกมันนั้นยังมีความสามารถในการตรวจจับเชื้อวัณโรคได้รวดเร็วกว่าการใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องหาในห้องทดลองเสียอีก ผลงานอันน่าประทับใจของโรนินในจังหวัดพระวิหารได้ทำลายสถิติเก่าของมากาวาหนูที่พบกับระเบิดถึง เจ็ดสิบเอ็ด ลูกและได้รับเหรียญทองเป็นรางวัลความกล้าหาญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกด้วย